สวัสดีครับอยู่กับช่องของพีทพาชมนะครับวันนี้ นะบรรยากาศฝนครึ้มๆมาหน่อยนะครับบรรยากาศฝนจะตกนะบรรยากาศกำลังดีนะฮะ บรรยากาศกำลังดีเลยวันนี้เดี๋ยวเอารถ กระบะ4ประตูนะฮะ ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่คุ้นเคยกันดีนะครับและยิ่งเป็นตัวที่ผมเอามารีวิวเนี่ยนะครับถ้าเปรียบเทียบออปชั่นถ้าเปรียบเทียบราคา พิกัดรุ่นต่อรุ่นแล้วนะฮะถือว่าคุ้มค่าสุดแล้วในตลาดบ้านเรานะครับยิ่งเป็นรถมือสองยิ่งคุ้มค่านะฮะ สองคันนี้นะครับคู่แฝดเลยนะครับสีแดงกับสีเทานะครับเป็น Nissan Navara NP 300เป็น4ประตูเกียร์เมนนวล เครื่อง 2.5 นะครับ VGS Turbo 163 แรงม้าเป็นรุ่นพิเศษนะครับเป็นรุ่นตกแต่ง Edition นะครับเป็น Black นะ Black Edition นะครับก็คือ wrap สติกเกอร์หลังคาดำ wrap สติกเกอร์ดำนะฮะ คือเป็นตัวตกแต่งพิเศษจากศูนย์นะครับของ Nissan นะฮะ Nissan Navara นะครับ นะ Nissan Navara หรือว่ากระบะ Frontier นะครับ Nissan Frontier Nissan Navara NP 300นี่แหละนะครับก็เป็นตัวนี้ก็จะเป็น ตัว D23 นะฮะรหัส D23 163 แรงม้า 400 ประมาณ 403 นิวตันนะครับแรงบิด นะก็ถือว่า รูปร่างหน้าตานะครับ รูปร่างหน้าตานี้จัดออกมาได้ดุดันนะครับได้หล่อ นะบรรยากาศครึ้มๆหน่อยนะมืดหน่อยนะฮะ นะแต่รถนี่สวยแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมพาดูรอบคันกันก่อนนะทั้ง2คันนี้นะครับปี 19.20 นะครับเครื่อง 2.5 VGS Turbo นะครับ นะเป็นรถที่ปีใหม่ นะใหม่ก็ไม่ได้เยอะอะไรนะฮะ ราคาเปิดเพียง 559,000 นะครับ559 สีเทาคันนี้ นะถ้าใครสนใจ ทักทายกันเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับที่ 0961499985 นะฝนตกแล้วนะตอนนี้นะเอารีวิวกลางสายฝนนี่แหละนะครับนะเสียงจะดังหน่อย นะฮะ นะครับ นะส่วนสีแดงนะครับปีเดียวกันนะครับเครื่องเดียวกันรุ่นเดียวกันด้วยนะฮะ ราคา 555,000 บาท 555 นะครับ ไม่เยอะกว่านิดนึงนะฮะไม่เยอะกว่านิดนึง นะครับเดี๋ยวผมพาดูภายในเดี๋ยวผมพาดูภายนอกก่อนตอนนี้นะครับทั้ง2คัน นะแม็กยางคู่ตัวรถนะครับปี 19 เหมือนกันนะฮะ รุ่นเดียวกันปี 19 เหมือนกันแต่ตัวนี้เป็นสีแดงนะครับสีแดงตัดกับสีดำส่วนตัวนี้เป็นสี หรือว่าจะเรียกเป็นสีเขียวก็ได้นะหรือว่านะแต่ผมมองว่าเป็นสีเทานะครับง่ายกว่านะครับ นะเพราะว่ามันไม่ได้เขียวปีเลยนะครับมันออกเทาหน่อย นะฮะ หรือว่ามองเป็นสีเขียวก็ได้นะครับแล้วแต่ลูกค้าจะมองนะครับแต่ดูเอาว่าลักษณะสีออกประมาณนี้แหละนะครับถ้าเป็นเขียวเขียวก็เป็นเขียวออกไซด์เปอร์นะครับ นะแต่มองแล้วโดยรวมมันออกเป็นเทาดำมากกว่านะครับ นะ คันนี้สีแดงนะครับ สีแดง wrap ดำตกแต่ง Black Edition เหมือนกัน ตัว Black Edition ตัวตกแต่งพิเศษนี่ก็จะเป็นในเรื่องของเอาสีดำเข้ามา wrap เข้ามาตกแต่งนะครับแกมกับสีส้มไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในเนี่ยดูให้รถเนี่ยมีความแข็งแกร่งดุดันนะฮะ นี่ บันไดข้างสวยๆนะฮะ ตกแต่งด้วยสีส้มนะตัดกับสีดำ ออกแบบเป็นชิ้นเดียวนะครับออกแบบสวยพอสมควรนะครับออกแบบสวยพอสมควรเลยนะครับสำหรับ nissan นะตัวนี้ นะดูภายนอกกันแล้วนะครับทั้ง2คันรับประกันอีกเหมือนเดิมนะครับโครงสร้างน็อตทุกตัว นะ mark ศูนย์ mark QC อยู่ครบนะฮะ นะออปชั่นตัว4ประตู กระจกเป็นไฟฟ้าทุกบานนะครับ นะฝั่งคนขับเป็นออโต้ นะครับเป็นออโต้ฝั่งคนขับมี central lock ล็อกกระจก ปรับพับกระจกมองข้างแบบไฟฟ้านะครับ นะพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ ทรงมดลูกนะครับทรงมดลูกก็ เป็น multifunction นั่นแหละนะครับ มี cruise control ให้ นะเชื่อมต่อ โทรศัพท์มือถือให้นะฮะ ออปชั่นก็มีกล้องมองหลัง นะครับ กล้องมองหลังให้แล้วก็เบาะภายในเป็นเบาะหนังกึ่งผ้า นะฮะ ตัวด้านในเนี่ยตรงกลางเนี่ย นะครับจะขลิบด้วยผ้า สลับลายสีดำตัดส้มนะครับก็ว่าเป็นเอกลักษณ์ของตัว Black Edition นี่แหละนะครับเน้นเป็นสีดำสีส้มตัดกัน นะฮะ ก็ เข็มขัดก็สามารถที่จะปรับระดับได้เลื่อนระดับได้นะครับ นะเอาตามสรีระของคนขับ นะเบาะออกแบบได้สวยงามนั่งกระชับโอบสรีระดีนะฮะมีปีกรองรับ สรีระของผู้ขับผู้นั่ง นะ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา6 สปีด นะครับ นะเกียร์ธรรมดา6 สปีดก็เข้าง่ายนะเข้าง่าย มีกล้องมีจอนะฮะเล่นแผ่นเสียง CD MP3 FM AM นะระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับนะแอร์ออโต้ นะช่องแอร์ตรงนี้จะเป็นวงกลม มันดีอย่างหนึ่งคือมันปรับหนีมือคนขับได้เวลาขับกลางคืนมันอาจจะเย็นมากนะฮะ นะส่วนหน้าจอก็ออปชันอื่นๆก็เป็นเพิ่มแสงสว่างบวกลบ นะฮะ ปรับแสงลดแสง นะครับ ปุ่ม push start นะตรงนี้ก็มีช่องเก็บ เหรียญเก็บบัตรเก็บโทรศัพท์ชาร์จโทรศัพท์หรือว่าวางเครื่องรางของขลังนะฮะ ภายในประมาณนี้นะครับ นะยังสวยอยู่นะรถปี 20 แหละนะครับจด 20 ปี 19 จด 20 นะด้านหลังก็มีช่องแอร์ มีที่เก็บของนะครับมีที่เก็บของมีช่องแอร์มีที่เก็บของให้ มีไฟ welcome light ที่ประตู นะครับ มีเฉพาะ ประตู ในส่วนของประตูด้านหน้านะครับประตูด้านหลังนี่ไม่มีนะ ฮะในส่วนของด้านหน้ามี นะฮะมีไฟ welcome light ซอกนอกซอกในเดิมๆนะครับเครื่องยนต์แห้งๆเดิมๆเลยทั้งสองคัน นะฮะ มาดูในส่วนของคันนี้ นะ ก็เป็น push start เหมือนกันนะฮะ นี่ ออปชั่นอันเดียวกันเลย นะบรรยากาศฝนตกเลยนะครับไม่รู้ว่าได้ยินเสียงผมเปล่า นะข้างนอกฝนตกแรง นะ ตรงนี้เป็นกล้องนะฮะเป็น 2.5e นะเสาอากาศแบบครีบฉลาม ก็คือเป็นออปชั่นมาตรฐานของตัว nissan นาวาร่านี่แหละนะครับ นะเห็นไหม ตัวนี้ไมล์ 28,000นะครับตัวนั้นไมล์90,000นะสีแดงเดี๋ยวผมลืมพาดูเลขไมล์หรือเปล่า นะหรือว่าใครมองเห็นก็ ไมล์ตัวนี้จะน้อยกว่านะครับ นะมีจอเหมือนกันนะครับมีกล้องหลังนะเกียร์6 speed เหมือนกันเป็นเกียร์ธรรมดาแอร์ออโต้เหมือนกัน นะฮะ อันนี้มีช่องไว้สำหรับเครื่องรางของขลังหรือว่าติดกล้องติดอะไรก็มีช่องให้ ภายในดีๆสะอาดๆเลยนะครับรถยังไม่ได้ล้างนะผมเอามารีวิวให้ดูก่อนนะครับ เอามารีวิวให้ดูก่อนดูสภาพภายนอกภายใน นะก่อนที่เขาจะเอาไปเก็บงานก่อนที่เขาจะเอาไป ทำความสะอาดนะครับ นะ ก็สภาพแบบนี้ก็ถือว่าเป็นรถคัดเกรดนะครับเกือบเต็ม 100% แล้วนะครับยิ่งราคา 559,000 นะครับ 559,000 ก็ถือว่าถูก สำหรับรุ่น 4 ประตู นะครับ ยิ่งเป็นตัวตกแต่งพิเศษเป็นตัว limited อย่างเงี้ยนะครับอย่าง Black Edition เนี่ยก็ถือว่า สวยงาม แล้วก็ดุดันนะฮะช่วงล่าง ZC นะฮะเป็นสิ่งที่ Nissan Navara ไม่แพ้ใครเลยนะครับช่วงล่างดีมาก เป็นรถสไตล์ที่บรรทุกแล้ววิ่งใช้ความเร็ว นะครับได้ดีพอสมควร นะการเซตค่าเกียร์ต่างๆค่าเฟืองท้ายค่า ในเรื่องของ ความนุ่มนะครับ suspension ต่างๆ ถูกเซตค่าออกมาให้เป็นรถบรรทุกนั้นยิ่งมีน้ำหนักบรรทุกยิ่งวิ่งดีนะครับ ยิ่งเกาะถนนดี นะครับ ยิ่งนุ่มนะหลายๆท่านก็อาจจะใช้อยู่หรือว่าเคยใช้นะครับ ลองไปศึกษาดูข้อมูลนะครับไม่ว่า nissan นาวาร่านี้ตัวนี้แหละนะครับ สวยด้วยใช้งานจริงคุ้มค่าด้วยราคาเนี่ย ถูกสุดด้วยนะฮะ ลองไป search ดูราคานะครับ ถ้าเป็นรถในรุ่นพิกัดเดียวกัน 4 ประตูนะเป็นกระบะ4ประตูในออกมาปีเดียวกันเนี่ยค่ายอื่นราคาจะขยับสูงขึ้นกว่านี้เยอะนะฮะ ยิ่งตัวนี้เนี่ยตกแต่งพิเศษแล้วเรียบร้อยนะ ออปชันเนี่ยที่ได้มาคุ้มค่าแน่นอนนะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่โทรเข้ามาได้เลยนะครับ 0961499985 นะยินดีให้คำปรึกษายินดี ให้ข้อมูลนะฮะ ชอบคันไหน ดำหรือเทาดำหรือว่าแดง ดำนะฮะ Black Edition หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ 555,000 559,000 นะฮะ โทรเข้ามาได้เลยนะครับที่ 0961499985 นะครับฝนตกแรงแล้วนะครับ ไม่ได้ยินเสียงผมแล้วนะบรรยากาศฝนตกนะวันนี้ นะก็ฝากไว้นะครับ หารถไว้ใช้สักคันนะไปไร่ไปนาไปสวนไปไร่เดินทางไกลๆนะครับ สะดวกสบายแน่นอนนะออกรถกับพีทนะครับ ออกรถกับผมนะ ไม่ใช้เงินสักบาทนะครับ ลองโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะวันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ